สวัสดีครับน้องปูเหรอคะสวัสดีครับน้องพรุ่งนี้จะได้เปิดสร้างอะไรแล้วครับ <laughs> ขอบคุณพี่ลงนะคะที่แบบ เออช่วยตามอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็ได้สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะคะพี่ลง พี่ลงคิดว่าจะผ่านวันไหนคะเนี่ย แม่น้องยงเรียกซะลุงลง <laughs> เดี๋ยวพี่ลงหนีไป สวัสดีนะคะ เอ่อ ลุงลงจากน้องยงนะคะ ก็ขอบคุณพี่ลงมากนะคะ ที่ว่า ตามให้ปูอะอะไรประมาณเนี้ย อย่างพี่ลงว่าเวลาเวลามันคงจะพอแล้วแต่แบบว่าเราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย จนกว่าแบบ จะได้รับอีเมลแล้วกันหรือว่ายังไง ทุกอย่างเราก็ทำแล้วนะคะ คือแบบต้องรอเวลานิดนึง ช้าๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะคะสำหรับเรานี่ เป็นไงพี่ลง อันนี้คือ <laughs> สวัสดีครับวันหยุดไปเที่ยวไหนไปเที่ยวกัน ดูน้องยงยังหัวเราะ ต่อไปน้องก็พักผ่อน ยาวๆ แล้วค่อยเริ่ม speed ทำเหรียญ ค่ะ ขอบคุณพี่ลงมากนะคะ อันนี้ค่ะเค้กค่ะ เชิญรับประทานให้เต็มที่เลยนะคะพี่ลง อันนี้ you request มา I จัดให้นะ you บอกว่าไม่ชอบตุ๊กตาใช่ไหมแต่ตุ๊กตาก็ยังอยู่ข้างหลังปูอยู่ดีนะก็แบบว่าโอเค กินไปเลยเค้กอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้เราปูก็จะได้ไปแว้นต่อว่าปกติปูแว้นวันละ วันวันหนึ่งปูแว้นห้าหกสิบบ้านตั้งแต่มาไลฟ์สดนี่คือไม่ได้ไปไม่ค่อยได้แว้นที่ไหนเท่าไหร่เพราะส่วนมากนี่คือจะแบบว่า มาเอาคนที่มาในไลฟ์สดมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ไม่น่าจะได้พักอาจจะได้พักกลางคืนอยู่นะคะพี่ลงแต่ว่ากลางวันเราก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะคะ ฝนเมื่อกี้ฝนตกมาคลายร้อนได้นิดนึงครับ เหรอคะชวิน เป็นไงชวินไลฟ์ไลฟ์สดได้คนเยอะไหมอะใช่ไหมไลฟ์แนวตั้งใช่ไหม แมงคงแมงคาบยกยอก็ไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมคะชวิน เออ เออ ทุกคนก็จะได้ยิน เสียงโทรศัพท์ซัมซัมซุงมันดังแต่ได้แต่แต่แต่พอดีว่าปูลืมปิดเสียงไว้นะคะ เปิดเสียงเมื่อไหร่แล้วปิดเสียงเมื่อไหร่คือลืมเปิดเหมือนกันนะคะซึ่งแบบ วันธรรมดานี่ปูต้องเปิดเสียงไว้เพราะว่าเผื่อบางทีโรงเรียนโทรมาหรือแบบ important thing อะไรประมาณเนี้ย <laughs> สวัสดีครับน้องยงแหมเรียกลุงไม่ให้ไม่ให้สักพันถ้าเรียกพี่จะให้ห้าพันไอ้ยะเดี๋ยวขอเรียกลุงมาเดี๋ยวจะได้โอนไม่ทันนะพี่ลงนะ ไลฟ์สดไม่ไม่ work ครับเพราะเราผ่านแล้วอ๋อแต่ของชวินนี่ก็คนตามเยอะแล้วนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปไลฟ์นะชวินเพราะเพราะว่าพี่ปูเห็นว่าคนแบบว่าอืม ยังไงดีเขาบอกว่าไม่ค่อยได้เงินกันเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ ชวินควรจะลงคลิปมากกว่า แต่ใครๆก็คงจะรอดูชวินยกยอนะแต่ว่าติดปัญหาตรงที่ต้องดูแลพี่ชาย ก็ไม่น่าจะไปได้ใช่ไหม แหมน้องยงให้ไวเลยเรียกพี่ เดี๋ยวพี่ลงรีบโอนให้ไวเลยเนี่ย อ่าพี่ลงเค้กค่ะเค้ก อันนี้เป็นวานิลาช็อกโกแลต <laughs> ถุยช็อกโกแลตเค้กนะคะวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตเค้กนะของ จาว่าร้านกาแฟดังที่นะคะ ปูชอบซื้อมาแต่ว่า ไม่มีคนกินหรอก <laughs> บ้านปูอะ มันประเด็นคือทุกวันจันทร์มันจะซื้อ หนึ่งชิ้นแถมหนึ่งชิ้นเราก็ซื้อมาทั้งปอนด์เลยแล้วก็แบ่งกับเพื่อนคนละครึ่ง ซึ่งเราก็เป็นคน จ่ายเงินนะคะค่าค่า ค่าเค้กแต่ว่าเราไม่กิน ส่วนมากก็เอามาถ่ายรูปเงี้ยแล้วก็ เอาให้พวกแม่บ้านพวกยามไปเพราะว่า บ้านปูไม่ค่อยชอบทานของหวานเท่าไหร่ส่วนมากเน้นผลไม้กันมากกว่านะคะ ไม่หลับไม่นอนก็โอเคฟังต่อไป ส่วนมากจะมีแต่เพื่อนๆครับที่เข้ามาให้กำลังใจ โอ้ดีแล้วล่ะชวิน ไว้พี่ปูกลับเมืองไทยพี่ปูจะซื้อแพมเพิร์สส่งไปให้นะคะ เขาใช้อะไรมั่งอะใช้แต่แพมเพิร์สแล้วก็ wet tissue ใช่ปะหรือว่าอะไรอะ ชวินไม่ได้ลงประกาศอะไรใช่ไหม แต่ประเด็นคือเราก็ต้องหามั้งไหมไม่งั้นก็คือ เงินเก็บเก่าๆเราเราก็ต้องเอาออกมาใช้หมดไหมคะอย่างนั้นอะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาช่วยซึ่งเราก็คงจะผ่านเร็วๆนี้อย่างที่พี่ลงว่านะคะ เอ ไอ จับทางไม่ถูกค่ะเพราะเราทำคลิปหลักตลอดจริงก็จงกลับไปทำคลิปเถอะไม่ต้องไลฟ์แล้ว เค้กน่ากินมากๆ อันนี้คือเอามาให้พี่ลงโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าพี่ลงบอกว่าไม่ไม่อยากดูอะไรนะ ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากดู ไอ้พวกเนี้ยพี่ลงชอบแบบ เค้กขนม อืมโอเคลืมอัด